ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ พ้อกับผมคือเก่านะครับ เชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินบ่ให้จ่อยนะครับ มากับช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับ ก่อนที่พ่อแม่พี่น้องนะครับสิรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ ในช่องแรปเปอร์การเกษตรเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับ ให้กับผมนะครับ เฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ มื้อนี้ก็ได้ออกมานะครับ ฉีดปุ๋ยนะครับ ให้อาหารทางใบนะครับ กับซิงค์นะครับ กับป้องกันแมลงนะครับ หลังจากหว่านปุ๋ยได้ 4 มื้อนะครับ ก็ออกมาฉีดนะครับ ฉีดปุ๋ยนะครับ มาเบิ่งนะครับ ข้าวอายุ 26 27 มื้อนะครับ บ่ค่อยขึ้นปานใดนะครับ เพราะว่าติดหนาว หนาวหลายนะครับ มื้อนี้ก็อุณหภูมิอยู่หนองคายอยู่ประมาณ 13-14 องศานะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งกันเลยนะครับ ว่าข้าวเฮาเป็นลักษณะใดนะครับ ข้าว 20 กว่ามื้อนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ข้าวนะครับ อายุ 20 กว่ามื้อ 26 27 มื้อนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ หลังจากหว่านปุ๋ยให้อาหารทางดินไปละ ข้าวกะบ่ค่อยตอบสนองต่อปุ๋ยปานใดนะครับ เพราะว่าอากาศเย็นนะครับ เย็นถึงหนาวนะครับ ก็เลยต้องให้อาหารทางใบนะครับ ก็ใส่โดรนคือเก่านะครับ ในการฉีดพ่นนะครับ สิเป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับ ของกิฟฟารีนนะครับ เป็นสูตรเสมอนะครับ สูตร 20 20 20 นะครับ อยู่นี่ทั้งหมด 8 ไร่นะครับ ใส่อยู่ที่ 3 กิโลนะครับ 3 กิโลนะครับ หรือจะให้ดีก็ใส่ประมาณ 4 กิโลก็ได้นะครับ แต่ว่าผมใส่ 3 กิโลนะครับ ปกติกะ 1 กิโลได้ 5 ไร่นะครับ แต่ว่าต้องการเข้มข้นเนี่ย โดรนใส่น้ำหน่อยก็เลยต้องใส่อัน 3 กิโลนะครับ ต่อ 8 ไร่นะครับ นี่ครับ ให้อาหารทางใบนะครับ นี่ อันนี้ข้าวนะครับ อายุ 20 กว่ามื้อนะครับ มาเบิ่งการแตกกอนะครับ อันนี้เป็นซีพีตอง 8 คือเก่านะครับ ตอนนี้กำลังแตกกอนะครับ พี่น้อง ต้นกะแข็งแรงนะครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง เริ่มแตกกอละ ได้สองสามเงี่ยงแล้วพี่น้อง นี่นะครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆ พุ้น ตะเว็นก็กำลังขึ้นนะครับ มาฉีดอาหารทางใบ มื้อนี้ก็มีลมเล็กน้อยครับ บ่เป็นหยังนะครับ นี่ครับ เขาบ่ค่อยตอบสนองต่อปุ๋ยปานใดนะครับ ก็เลยได้มาให้อาหารทางใบนะครับ พี่น้อง นี่ กะปุ๋ยของเขาก็มี ปุ๋ยเกล็ดนะครับ กิฟฟารีนนะครับ โกแม็กนะครับ สูตร 20 20 20 นะครับ บำรุงทั้งฮาก บำรุงทั้งต้น บำรุงทั้งใบนะครับ ให้อาหารครบถ้วน แล้วก็เมกาซิงค์นะครับ ซอยให้เขาเฮาเขียวนะครับ ให้มันดูดซึมอาหารนะครับ สร้างคลอโรฟิลล์ดีๆ นะครับ ให้กับเขานะครับ พี่น้อง นี่ อันนี้ก็ทั้งเบิดนี่ 8 ไร่นะครับ หว่านบ่ค่อยถี่นะครับ อยู่ที่ประมาณ 22 กิโลต่อ 1 ไร่นะครับ พี่น้อง นี่นะครับ เขาก็บ่ค่อยตอบสนองต่อปุ๋ยปานใดนะครับ ก็เลยต้องใส่ทางใบนะครับ เพราะว่ามันหนาวนะครับ พี่น้อง นี่ พุ้น พี่น้องเขา ปื๊ด นี่ อันนี้เขาฮ้องเขียวใบตั้งนะครับ เพราะว่าบ่ได้ใส่ยูเรียนะครับ นี่นะครับ พี่น้อง ก็ถือว่าเริ่มแล้วครับ เขาแข็งแรงดีนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งการผสมปุ๋ยกันเลยนะครับ ว่าเฮาสิผสมจั่งใดอยู่เทิงพุ้นนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับปุ๋ยที่เฮาใส่ฉีดนะครับ ก็เป็นนี่ครับ ปุ๋ยเกล็ดโกแม็กนะครับ สูตร 20 20 20 นะครับ สูตรเสมอนะครับ อันนี้บำรุงใบ บำรุงฮาก บำรุงต้นนะครับ แล้วก็นี่ครับ เมกาซิงค์นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ของกิฟฟารีนนะครับ เฮ็ดซอยให้เขาเฮานะเขียวนะครับ เขียวดีเขียวโดนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ป้องกันเชื้อราพร้อมนี่ อันนี้ครับ นี่นะครับ อีกตัวหนึ่งขาดบ่ได้เลยครับ หลังจากหว่านปุ๋ยได้ 4-5 มื้อหรือถึง 7 มื้อนะครับ นี่ครับ สารกำจัดและป้องกันแมลงนะครับ คอฟีนาเพอร์นะครับ ตัวนี้ที่ซอยปราบหนอนนะครับ ในนานะครับ หนอนห่อใบเขา หนอนใบขาวนะครับ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวเฮากะสิผสมกันเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ขาดบ่ได้เลยครับ นี่ครับ พระเอกตลอดกาล นี่ครับ เกรดกรีนนะครับ สารเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ นี่ครับ ซอยให้แพร่กระจายสารต่างๆนะครับ แล้วก็ให้ปุ๋ย ให้สารเคมีต่างๆนะครับ เข้ากันได้ดีนะครับ นี่นะครับ เอาบัดนี้เราค่อยไปเบิ่งการบินกันเลยนะครับ ว่าเฮาสิฉีดพ่นน้ำจักลิตรต่อไร่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนะครับ นี่นะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ เริ่มทำการฉีดพ่นแล้วนะครับ อัตราการปล่อยน้ำก็อยู่ที่ 5 ลิตรต่อ 1 ไร่นะครับ นี่นะครับ ฉีดพ่นอาหารทางใบนะครับ เพราะว่าอากาศมันค่อนข้างที่สิหนาวนะครับ พี่น้อง เฮาก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับ ข้าวบ่อยากกินปุ๋ยนะครับ ก็ต้องให้อาหารเสริมทางใบนะครับ คือเก่านะครับ ปุ๋ยเกตโกแม็กนะครับ สูตร 20 20 20 นะครับ สูตรเสมอนะครับ บำรุงทั้งใบทั้งต้นทั้งฮากนะครับ บำรุงเบิดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ กับเมกาซิงค์นะครับ แล้วก็ขาดบ่ได้นะครับ หลังจากหว่านปุ๋ยนะครับ ก็คือสารกำจัดแมลงนะครับ ก็เป็นคอฟฟี่นาเพอนะครับ พี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังบินนะครับ พื้นที่ทั้งหมดอยู่นี่นะครับ 8 ไร่นะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็บังคับเองบินเองนะครับ นี่นะครับ เกษตรกรยุคใหม่นะครับ พี่น้อง มื้อนี้ก็ค่อนข้างที่สิลมแหน่จักหน่อยนะครับ นี่ครับ เบิ่ง นี่นะครับ กำลังทำการฉีดพ่นไปเรื่อยๆ นะครับ ลมก็ค่อนข้างที่สิแฮงนะครับ พี่น้อง ถือว่าแฮงอยู่นะครับ ลมนะครับ แต่ว่าก็บ่เป็นอุปสรรคนะครับ เพราะว่ามันเป็นนาเจ้าของเองนะครับ นี่ครับ การพ่นนะครับ ปุ๋ยเกตนะครับ ขอให้ละอองเป็นเม็ดฝอยดีๆ นะครับ แล้วกะข้าวกะสิสามารถเอาไปใช้ได้ทันทีนะครับ นี่ครับ นี่คือถืกต้นถืกลำต้นถืกใบก็คือสามารถดูดซึมนะครับ ผ่านผนังเซลล์ของพืชเลยนะครับ บ่ต้องผ่านปากใบยากนะครับ ซุมื้อนี้นะครับ นี่ น้ำเบิดพอดีพี่น้อง